เลย
ไหน
เนี่ยไม่มีเลย
น้องผู้ชายทำให้สองคน
อ๋อ
เนี่ยเอาตามที่แนะนำก็ดีนะคะ
จ้ะ
อันเนี้ยหาไม่เจอ
เจอไหมคะ
ค่ะก็คงจะ
ค่ะกดติดตามแล้วค่ะ
ให้ลุงพลทำอย่างนั้นนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ทำเป็นแผ่นกระจกเลยเนาะเป็นกระจกใส่กระจกแล้วติดไว้เลยแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็ไม่หายพอใครดูก็ไปอ่านตามนั้นเนาะ
สวัสดีค่ะหรือยัง ค่ะสวัสดีค่ะ
มันไม่มีตัวเลขครับ
สวัสดีค่ะคนสวยเข้าไปดูตัวเองนะลูกนะ
ฝนตกใส่แล้วมันก็ไปตามฝนแล้วมั้ง
ตกลงไม่ต้องดูดวงเอาไปซื้อลอตเตอรี่เลยไหม
ใช่ใช่ใช่เออนั่นแหละก็ซื้ออุ้ยจริงๆนะคุณแม่เพราะว่าใครมานี่ก็ขอแล้วก็
จ้ะ
นี่แหละ
ถูก หวยกันดีจะตายที่นี่
อืม
ดีดี
ลูกหลานนะคะ
เห็นเลขแล้วเนี่ยมองเห็น
ดีดีจะตายดีจริงๆ
แม่
อืม
ตอนนั้นไม่เอาให้หนูเอาให้หนูปาไปอยู่บนหัวเลย
อืม
เหรอ
ใช่
ขึ้นมาตรงนี้แล้ว
ขึ้นมาข้างบนลูก
คุณแม่ก็จะลืมนะ เท่าไหร่นะ39
37หรือ32เนี่ยค่ะดูไม่ชัด
39
9เหรอคะ
39
ครับ
อันนี้มีถึงเลข72เลยเหรอ
เออ 72เลยเหรอ โอ้ เอ้า นั่น เลขรถลุงพลเลยนะ
ให้หวย
โลกลุงรถลุงพล
เลขรถลุงพลเลยนะ
ทะเบียนรถลุงพล
ทะเบียนรถลุงพล
ของผม 67อ่ะไม่มีด้วย
67 นะบ้านเลขที่ลุง
ไม่มีเลย
บ้านเลขที่ลุงพีลไงที่ออกไปวันนั้นน่ะ
พลอ ก เอ้ ย
ครับ
อย่าลืมจำไว้
67ออกแล้วอ่ะ
ออกแล้วก็ออกอีกได้เห็นไหม 7227
ออกแล้วออกอีกได้
ขนาด 73 ยังออกได้เลย
ออกแล้วออกอีก ใช
ใช่
ออกเบิ้ล่ด้วย
จำไว้เด้อ
30 ยังออก
ไปหา
เจ็ด
ไม่มีอ่ะไม่มี
ของพี่อะไร
7227 ออก
อ่ะ
ไม่
67เหรอ
แล้วออกอีก
ต้องหามันไม่มีค่ะนะคะนั่นแหละแต่ว่าอันนี้ 67 ของลุงพลน่ะ
ไม่ต้องหาก็ได้
ไหนเอาใส่ไหนเขา
ผม 72
จะ
จ้ะ72ก็เลขร
72ก็เลขรถ
ถกระบะ
ทำไม
67ก็เลขบ้านเลขที่ที่ออกเมื่อกี้เนี่ย
บ้านเลขที่ที่ออกวันนั้นน่ะ
อืม
267
ได้เยอะสิคะ 67เนี่ย
นี่ 27
เราน่ะไม่ได้ FC
FC ได้อยู่ FC เขาได้เพราะว่าเขาดูในคลิปไง
FC ได้ ป้าย
เขาเห็นแต่ละช่องก็ไปถ่ายบ้านเลขที่บ้านลุงพลวันนั้นน่ะที่ทำรั้วน่ะ แล้วก็เอาเลขที่มาแปะข้างนอกวันนั้นเขาหวยออกวันนั้นน่ะ
ขอ
อืมอุ้ย
ต้องอันนี้ก่อนนะ
6 กับ 7ได้ไหมเนี่ย
แต่ว่า
ฮะ
6 กับ 7ได้ไหมสองใบ
กล้องอยู่นี่
เอาได้มันจะ
ไม่
อ่านเลย6
มันเป็น
กับ 7สั่นแรงๆ
7 ไม่มีมีแต่8นะครับ
มันน่าจะหมดแล้วค่ะ
บายบาย
มันเละเทะเลย
อืม มันแน่นไปไหมเอาตัวอื่นไหมมันแน่นหรือเปล่าตัวนั้นเนาะ
ไปใส่เสื้อสีขาวนี่
อื ม ได้ตัวไหนเนาะเดี๋ยวนี้
ไปใส่ สีขาว
74
อ้าว
74จำไว้ได้คนละใบ
ก็อายุลุงพล 74 78โอ้ย 47
ได้หลายตัวเลยนะเนี่ย
เท่าไหร่นะ
39
47 48
74เหรอคะ
72 74
อายุลุงพล47
47
โอ
ก็ซื้อกลั
โอ้มีแต่
้
บไง
วนเวียนอยู่ตรงกับลุงพลนี่แหละ
ฮะ เออทำไมอ่ะ
เวียนอยู่แค่นี้
เออ
ก็เวียนอยู่แค่นี้
ทำไมได้ อยู่กันอยู่แค่นี้ล่ะ
อันนี้ไม่ธรรมดา
อันนี้บ้านเลข
ซื้อ
นะ
ที่
กลับก็เป็น 47 48
อันนี้ทะเบียนรถ อันนี้อายุลุงพล
ของแม่อะไร
เออ
39
อืม
เวียนอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
39วันก่อตั้งไปเลย
โอ้นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีนั่งเหมือน
วันที่10 ธันวาแม่อย่าลืมมานะวันบวงสรวง
มาเจอรถพ่อมา เจอรถพ่อมา
10 ธันวา
10 ธันวาค่ะวันบวงสรวงใหญ่
อ๋อ
ไม่มี
ไม่มีค่ะนั่น
มีดูแล้ว
เป็นงานใหญ่เลย
แหละเอาไปไว้
วันที่วันเกิดลุงมาวันนั้นก็มีหมอลำซิ่ง
ลองลองเสี่ยงโชคดูนะคะ
คนเยอะมาก
มีหน้าแหละเนาะมันเพิ่งผ่านไปอะเนาะ
จ้า
ก็เลยเงียบ
ค่ะ
งานเพิ่งผ่านไป
คนเยอะ
ไป
เดินทางปลอดภัยนะ
สี่ไปแล้วต่อไปไปชลบุรี
อันนี้ขอโทษค่ะมาจากไหนคะเนี่ย
อ๋อจะไปชลบุรีเลยเหรอคะ
จากอุดรเหรอครับผม
มาจากอุดร
ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้จะไปโตไหนคะ
น่าจะไป ยังไม่แน่ใจว่าจะไปไหมไปชลบุรีไม่แน่ใจ กำลังคิดกันอยู่
เดี๋ยวจะเอาขึ้นหน้าปกให้หาง่ายๆนะคะ
คิด ก็ตัดสินใจในการ
ที่แน่ๆก็คือจะไปหาหลวงปู่อะไรนะไม่ใช่
หลวงปู่อือลือ
บ้านตาดนะลูก
หลวงตาบัว
เออหลวงตาบัว
อ๋อหลวงตาบัว
อ๋อจะไป
เข้าบ้านจะเข้าไปวัดหลวงตาบัว
อ๋อ วันนี้คงสร้างเสร็จแล้วก็คงสวยเนาะไปตอนที่สร้างยังไม่เสร็จนี่ยังเข้าไม่ได้นะขึ้นโบสถ์ไม่ได้
ผมไปมาแล้วผมไปมาเมื่อวาน
เนอะ
สวยไหมลูก
เมื่อวานนี้ผมพาลูกค้าไปออกทริปมา
โอ้
ไปมาแล้ว
โหสวยมากเลยดิ
สวยครับ
หลวงปู่สวยมากเลยเนาะ
สวย
สวยจริงๆเลยหลวงปู่ปาริจิต
จ้า ก็แรงศรัทธาท่านเยอะ
เนาะ
ครับ
ค่ะ
ไป ถึงเวลา
เดินเข้าไปตรงนู้นนะ
โอ้ย แปลว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
จะลาผลไม้ไปกิน เพื่อเป็นมงคลไหม
ไม่ดีกว่าครับ เอาไว้
จ้า
ไปละค่ะ
จ้าเดินทางปลอดภัยลูก สวย น้องเข้าหุ่นดีมากลูกสาวก็น่ารัก FC มาบุมาอันนี้นะพ่อนะ สวัสดีค่ะทัวร์มานะคะตอนนี้ คุณแม่สวัสดีค่ะมาจากสายค่ะยินดีต้อนรับค่ะ มาแต่สายน้อนี่
มาจากอำเภอบ้านม่วงค่ะ
โอ้ไปทั้งฝุ่นก็ไปไหวอยู่ทั้งฝุ่นค่ะ ขึ้นไปนี่ก็ได้ค่ะขึ้นไปข้างบน
เอาบ่มีดอกไม้บ่
ได้เบิร์ดค่ะได้เบิร์ดได้ทั้งเบิร์ดเลยค่ะ
อันรู้ว่าประจันมาอยู่บ่คะ
ยินดี ไม่อยู่ค่ะไปงานอันข้างนอก โอ้โหรถหรูเลยนะคะพาแม่มากันนะคะยินดีต้อนรับเชิญค่ะ นี่นะคะทัวร์วันนี้นะคะ วันนี้มีทัวร์คณะทัวร์มา2 คันเลยนะคะโลนนู่นโลนโรนของบ่าวนุนะคะตอนนี้กำลังโรนอยู่นะคะ สวยป่ะแม่
บรรยากาศสวย
ไอ้ทายให้บ่ค่ะ ทายเองมันสิบ่ได้งามค่ะทายให้สิได้งามสิได้เบิดโตเบิดหยังทายให้บ่จ้ะ เดี๋ยวยายถ่ายรูปให้ FC ก่อนนะคะ ลมแห้งกล่องสิลมบ่นอนนี่เนาะ
ล่มแล้วมั้งขากล้องท่าดีเลยยาย
เอาตำๆอ่ะมันจะ
ตามโอเค
นั่นแหละเอาจูนั่น
เอาหลายๆคนอ่ะ
เอาหลายๆคนจะเข้าไปเต็มกล้องเลยจ้า เอาหลายๆคนเอาเยี่ยมเอาหลายๆคนเนาะเอาเต็มกล้องเลยเนาะ โอเค1 2โอ้ได้ทุกคนเลยค่ะ งามงาม เอาวิดีโอป่ะค่ะ บ่วิดีโอบ่
เอาเลี้ยวค่ะเลี้ยว
เลี้ยวลงไงก็ถ่ายเป็นวิดีโอไงแม่ นี่นะคะ รถก็จอดเรียบร้อยแล้ว
เอากินยก
โอ้โหสวยทุกคนทำไมบ่
มา
มา โอ้ตอนนี้
ปะดามาเอาให้ครบทีมเฮาบัดนี้
เพราะว่าตอนนี้แดดกำลังออกสวยเลย ปาดขับไปเบิ่งในกล่องช่องสมร ชาแนลเด้อไปเบิ่งเจ้าของน่ะ
มาแล้วเร็วเร็วเร็ว
หมดค่ะ เบิดค่ะบ่ต้องนั่งค่ะบ่ต้องนั่งแบบนี้เลยค่ะเต็มแล้วค่ะโอเคเลยค่ะพอดีไม่ต้องซ้อนค่ะมันอยู่ได้อีกเยอะ ไม่ต้องซ้อนค่ะค่ะไม่ต้องซ้อนเลยค่ะ1 2 3 1 2 3แดดกำลังออกสวยมาก1 2 3โอเคเต็มนะเต็มเฟรมเลยนะคะแต่อันนี้น่าจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่1 2 3หันหน้ามาค่ะ โอ้สวยทุกคนนะคะ